ครับ Revo ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ลำนี้นครศรีธรรมราชครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ เตรียมพร้อมกับนครศรีธรรมราชคืนนี้เลยครับ ครับ ได้เจอกันแน่ครับ กับชุดยกสิบนิ้วยางสี่สิบครับ เต็มเครื่องครับมา มหากาพย์เลยทีเดียวครับตัวนี้ เป็น Revo หัวเดี่ยว สองจุดแปด ครับ diff lock ครับ ชุดแต่งเต็มเครื่องครับนะมาเรามาดูใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ครับ เดี๋ยวเราพามาชมอ่า Revo คันนี้เป็น Revo หัวเดี่ยว สองจุดแปด ครับ จัดเป็นชุดยก สิบนิ้วครับ แล้วก็แต่ง full option ทั้งคันนะครับคันนี้ ก็จะเป็นใน กันชนหน้านี่เป็นของเปียกนะครับ เปียกระยองครับ สไตล์ แบบ ดูแล้วเข้ารูปเลยทีเดียวครับ แล้วก็ ทรงสวยครับ ชุดยกนี่จัดเป็นของยูนิคอนนะครับยูนิคอนสิบนิ้วฮะ กับแทงโอเวอร์แลนด์ครับ แล้วก็ ชุดสปริงโช้คนี่ก็เป็นออสซี่ครับ โช้คเป็นโปรเฟนเดอร์ฮะ เป็น sub tank แยกปรับแปดระดับครับ นะครับ อย่างนี้เราก็เลือกใช้เป็นของแม็กซิสครับ สุดยอดฮะ แม็กบัตเล่หล่อๆฮะ เต็มเครื่องครับ snorkel ดูสวยครับทรงสวยมากครับตัว snorkel ของ Revo ตัวนี้ครับ เป็นของซาฟารีนะครับ จากภาพรวมๆก็โอเคครับ แล้วก็จะมาดูตรงนี้ครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ สำหรับรถยกสูงครับ จะเป็นหกนิ้วสิบนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะสำคัญมากๆเลยครับ เป็น สีฟ้าๆนี่นะครับ สีฟ้าๆนี่จะเป็นไอ้ super arm นะครับ ตัวนี้ ทำหน้าที่เวลารถยกสูงเนี่ย อาการจากข้างจะโอนเอ็นแล้วก็เปลี่ยนเลนทีสลับ เข้าโค้งทีสลับเลนทีนี้ก็จะ มีการโยกสะบัด ไม่ค่อยมั่นใจครับ ตัวนี้ก็ถือว่า จบในตัวเดียวครับ กันเซกันโค้งกันสะบัดในตัวเดียวกันนะครับ บันไดทรง ตะแกรงนะครับ ด้านข้างแล้วก็เสริมด้วยบันไดเกือกม้าครับ ชุดแต่งครบครับ roll bar ตะแกรงข้างบนฮะ ลำนี้จะไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้ก็ เจอเจอกันได้ครับที่โน่นครับ นครศรีธรรมราชครับ ตรงมุมข้างหน้าครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าครบเครื่องครับสำหรับ Revo ยกสิบนิ้วนะครับ
สามนาที ปิดก็ได้นะ